อู้เชี่ยแม่งอยู่หน้าห้องกูไอ้สัส
พวกมึงแม่ง stupid ว่ะไม่เอากุญแจมาไอเวน
ขอบอกก่อนนะกูไม่ได้เอา
อะไรก็สตุปีดเอาแต่บ่นอยู่นั่นแหละ
อี เอ็ม เอฟ มานะจ๊ะ
อ้าวเราก็ไม่ได้เอามา
คือไอออมเอามาอ้าวไอเวนไอชั่วไอสัตว์
ก็มึงบอกให้กูเปลี่ยน
เราก็มัน
โอ้ไอเหี้ยแล้วมึงเอาอ่าใครก็ได้อ่าปื้มเอาไปเดี๋ยวกูไปเอา
อ่า งั้นไอคนที่พูดมากก็เอามาแทนได้ไหม
กูเดินกลับไปเอาอยู่ไอเวนใจเย็นๆ
เฮ้ย ห้องนี้ห้า
หก
ใช่ ห้องนี้สี่
ปื้มอุณหภูมิตอนนี้มัน
ไม่อุณหภูมิในบ้านมันมันตอนเนี้ยปื้มมัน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 คาดเดาอะไรไม่ได้แล้วว่าช่วงเนี้ย
เหรอ
ตั้งแต่อัพ patch ใหม่อ่ะมันเพราะว่าตั้งแต่เข้ามาในบ้านอ่ะเอาง่ายๆคือเดินทั้งบ้านอ่ะทั้งทุกห้องมันจะต่ำต่ำกว่าสิบหมดเลยจะมีเพราะว่าเหมือนกับว่ามันก็จะลองจริงแบบว่าอยู่ในบ้านแล้วมันไม่ได้เปิดเครื่องฮีเตอร์ไงเข้าใจปะ
อ๋อ
แล้วแบบมันก็ไอ้นี่ไอ้เหี้ย
ฮะ
แต่มันแปดทั้งบ้านเลยนะ
มึงก็ยังบอก
แต่ห้องนั้นมันสี่ห้องเดียวอะ
ไม่ต้องเป็นห้องติดลบหรือไม่ก็
ถ้า
อี เอ็ม เอส ดังอ่ะนั่นแหละถึงจะรับประกันได้ว่าห้องนั้นนะผีแน่นอน
แต่บางครั้ง
ตื้อดึก
อี เอ็ม เอฟ ก็ไม่ดังต้องฟังเสียงเท้าอะ
ตื้อดึก
เออต้องฟังเสียงเท้าเอาแล้วก็ฟังเสียงประตูปิดปิดเปิดปิดเปิดปิดเปิดไอ้เหี้ยเปิดไฟดำเหี้ยอะไรรอบบ้านหรือว่ามึง
ตื้อดึก ตื้อดึก ตื้อดึก
เสียงคุณคุณนะเกมเกมเหี้ยอะไรวะคุณคุณ
ตื้อดึก ตื้อดึก
ไม่ใช่เล่นปิงปองกันนะปื้ม
ตื้อดึกไม่ใช่ กูเป็นไอ้นี่ เป็นเดด้า
เนน
กูนึกว่าปิงปองไงเหี้ยเล่นปิงปองเกมสมัยก่อนน่ะตื้อดึงปึ๊บตื้อดึง
เดนพ่อ
อืม
มึงทันด้วยเหรอ
เอาขำขำอะไรขำอะไรขำอะไรทานดิกูเล่นอยู่อะตอนเด็กๆ
โอ้โหตื้อดึกเป็นเรือดำน้ำอะไรเงี้ยเรือดำน้ำยี่สิบล้านอะรู้จักปะ
มึงมึงเลิกเถอะมึงเลิกเถอะอย่า
อืม
เอาขำอะไรเดี๋ยวต่อยเลย
ซื้อมาจากชิงเชงฮันชีอ่ะ
คนจีน
เชงฮานจี
เชียงฉางฉิงนง
ไอ้ยเจอกระดูกแล้วอยู่ชั้นบนเก็บเลยแล้วกัน
จริงเหรอ
เดี๋ยวเพิ่งไอเวน
อย่าเพิ่งเก็บถ่ายรูปก่อน ไหนว่ากูถ่ายรูปอยู่ชั้นไหน
ชั้นสองห้องออยออม
ออมใช่ไหมห้องไอออม
เฮ้ยหนึ่งเฮ้ยลบหนึ่ง
ใครมาใครมา
ลบหนึ่งลบหนึ่ง
ลบหนึ่งโอเคโอเคข้างบนชั้นบนชั้นบนทางนั้นจะเป็นชั้นบน
เอ้ยเพิ่งเคยเห็นมันอยู่ชั้นบนเนี่ยแหละ
Are you here?
ก็น้อยนะเว้ย
Are you old or young? Are you old or young?
ชั้นบนอ่ะ ติดลบก็แปลว่า freezing โอเค freezing
How old are you?
freeze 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 นะ freeze
How old are you?
โรยเกลือรอบๆเลยโรยเกลือรอบๆเลย
How old are you?
ทุกคนเราต้องจำหุ่นพวกนี้ไว้ เพื่อ
How old the fuck are you?
เพื่อ เพิ่มเติมจำหุ่นพวกนี้ไว้นะพอเราขึ้นมาเราอาจจะได้เห็นการเคลื่อนไหวของมันคือการหันนั่นแหละเหมือนที่กูเคยเห็นชาวต่างชาติเห็นแม่งติดบั๊กคือหันเรื่อยๆอ่ะหันไม่หยุดสักทีโอ้ยอ้าเจ็บเล็บเล็บเล็บมันไอ้นี่
อะไร อ๋อ
โต้โดนเล็บเหรอ
อี เอ็ม เอส ไม่ดังอ่ะฮัลโหลเวน what the fuck
สวัสดีครับพี่นโม
How old are you
สวัสดีครับ
ใคร
ใครอะใคร
ฮะใครน้ำมันใครวะอ๋ออ๋อนาโมแมนแล้วก็เข้ามาแล้วก็ไม่พูดงงเลย
อ้าวสิบสามเฉยสิบสี่สิบสามสิบสามสิบสี่สิบหก
อะไร อะไร
สิบสอง
กูว่าไม่ใช่แล้วกูว่าไม่ใช่แล้วกูว่าไม่ใช่แล้ว
ตอนนั้นมันขึ้นลบหนึ่งเลยเว้ย
มันมันมันทะลุลงไปข้างล่างเปล่า
เออเราไปดูข้างล่างเนี่ย
ลงข้างล่างดิไอ้เหี้ยอุตส่าห์ขอของฟรีโอ้ยโอ้ยโอ้ยเวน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 ซี
ชิบหายแล้ว
วิ่งวิ่งรีรันรัน
โอ้มันไม่ดีเอาซะเลยอะซาร่า
ปื้มลงมาแล้วปื้มปื้มอยู่ไหน
กูอยู่ชั้นสามกูอยู่ใต้อากาศ
ไอ้ ไอ้เหี้ยอะไรก
โชคดีออูโต้นายฉันจะไม่ลืมบุญคุณนายเลย
กูคุณเหี้ยอะไรมึงตายใช่ไหมเพื่อน
กูไม่ได้ตายไอ้ออมตายเนี่ยเลย
ไอ้ออม อ้าวไอ้เหี้ย
ไอ้ออมเตียก
เอ้าออมแตกมา
อยู่ไหนอะ
ชั้นล่างสุดของบ้าน <laughs> หรือว่ามันไล่ตามออมไปว่าเมื่อกี้เคยออมออมออมไม่ได้ไม่ไม่คิดจะพูดเลยเลย
ไอ้เหี้ยเฮ้ยเนี่ยห้องนี้ลบสอง
น้อง ห้องไหน
freezing ด้วย
ห้องไหนอะ
Are you old or young ห้องนอน
ห้องนอนไหนอะเอ้าไอ้ เหี้ย
Are you old or young
แล้วกูออกมา ทำ
How old are you How old are you Are you friendly Fuck
อ้าวได้
อุ้ยเชี่ยผีแม่งโหดชิบหายเลยแม่ผัว
เรื่องนี้จิตเรื่องนี้ริวจะไม่ยุ่ง
เรื่องนี้
เออแล้วปื้มอยู่ไหนวะหาหาปื้มก่อนอ๋อเอาเดี๋ยวปื้มอยู่ไหนวะอ๋ออะไรไงปื้มแอบอยู่ในห้องซักผ้า
อืม
ไอออมตายอยู่ชั้นแรกเลยห้องที่ปื้มเข้าไปดูห้องแรกอะเออมันตายตรงมุม <laughs> จับคอตายอยู่ตรงมุมอ๋อออมก็ไม่พูดอะไรอีกเลย
น่าสงสารอุตส่าห์ซ่อนแล้วอู้เชี่ยแม่งอยู่หน้าห้องกูไอ้สัสเชี่ยไปเปิดประตูห้องมา
มันก็เป็นประตูสิเหมือนกูอะตอนนั้นที่มันที่มันเปิดตู้กูปิดตู้กลับเลยแย่เร็วที่หายเลยกู
ไอ้เหี้ยผีเหี้ย
อย่าไปกลัวแค่ผีโง่
ผีโคตรเหี้ยเลยอ่ะ
มันยังสิบค้างเลยสิบไม่หายสักทีวะอ๋อหายแล้วยังไม่หายนี่หว่า
โอ้
ยังไม่หาย
หายแล้ว
อ๋อหายแล้วหาย แต่กลัวจ้องไปติดข้างบนเอาวางข้างล่างแล้วกันรู้สึกว่าออมน่าจะน่าจะน็อกไปแล้วเพื่อนออมอยู่ไหม
อ๋อไม่อยู่ กูไปดูค่าสมองกูก่อนนะไอ้เหี้ย
ออมปิดปิดหูฟังไปแล้ว ออมปิดหูฟังไปแล้วก็ของมึงละศูนย์แล้ว
ห้องนี้มันมีตุ๊กตาวูดูอะตรงห้องนั้นแหละ
โอ้ยเฮียข้างล่างก็มีตุ๊กตาวูดู
ไม่ห้องนอนชั้นบนที่มันมีตุ๊กตาวูดูอะ
มีตั้งสองห้องอ่ะข้างบนมีสองห้องนะเออข้างบนมีสองห้อง
ห้องนอนอะห้องนอนอะ ห้องนอนทางขวาอะ <laughs> โอ้ยเหี้ยผีโคตรเหี้ยเลย
เอาล่ะเราจะเซตกล้องนะฮะเราจะได้รู้ว่า
<coughs>
แล้วก็เดินออกมาแล้วก็ปิดประตูแล้วก็กลับบ้าน
เย่ละมาตามกูมา
ไม่ตาม
อย่าเป็นอะ fucking pussy เลยเลยเร็วๆตามมา
พุซี่ขี้อะไรครับกูแค่จะเดินไปหยิบกล้อง
แล้วมันก็ทิ้งกูไว้เนี่ยนะ
ไหนอะห้องนั้นนะ
เออ Are you here?
ไอ้จ๊ะ
Are you friendly? How old are you? เจ้า อี เอฟ ครับ
เออกูไปเอา อี เอ็ม เอส ก่อน
อ้าว
อี เอส ปาไว้ไหนเนาะอ๋อนี่ไง อี เอ็ม เอส เดี๋ยวแล้วกูว่าอยู่ทำไมกูตอนชี้ตอนอยู่ข้างบนชี้มาล่างห้องเนี่ยมัน อี เอ็ม เอส ดังเฮ้ยอุ้ยแม่ตีเลย <laughs> เฮ้ยไม่เป็นไรกูมีอ้าวเฮียกูทิ้งกล้องมาแล้วนี่หว่า
<laughs> ไอ้เหี้ยผีโคตรเหี้ยเลยอะต้องมีแม่แน่ๆเลยใช่ไหมเนี่ยมีแม่เนี่ยจะใช่แม่เหรอ
ไม่รู้มันลงมาหากูแล้ว
โทษจะรอดหรือเปล่า
มาติดตามชมกันตอนชาติหน้า
จินเหรอ
โอ้ได้ยินได้ยินอยู่เสียงอยู่ทางขวาของกู
หรือว่าแฟนทอมวะฮันโดยไม่มีเหตุผลอะ
เด demon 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 จะ
เออนั่นเดมอน
hunt โดยไม่มีมี demon กับ Oni อ่ะที่พลังงานสูงอ่ะสองตัว
หรือว่าโอนิวะ
โอ้มันเปิดห้องไล่กูเต็มเลยมันอยู่ข้างล่างปื้มมันอยู่ข้างบนในเวน
กูว่าโอนินะ
มึงอะรอดแต่กูเหี้ย
โอนิหรือเปล่าไอ้เหี้ย
เล่นหนังนี้ที่ไรเจอเจอโอนี่กับออมบ่อยมากนะจะบอกให้
ดาดเคิร์สมันเปิดประตู
อู้เปิดประตูขายวะน่ะอ้าวไปแล้วออม
<laughs> โอ้
<laughs> ออมกับศพของเขานะฮะที่อ่าแบบว่าตายหน้าอนาถน่าสงสารจริงๆ
ไม่ดู ghost orb ก่อนผีตัวนี้มันหนักมาก
ประตูกูเปิดไม่ออก
ผีตัวนี้แม่งโคตร
อ้าวไอเวนปล่อยกูโดนฮันอยู่คนเดียวอีกแล้ว
ผีตัวนี้มันโคตรหนักเลยเหี้ย
สงสัยโอนี่น่ะเลยส่วนใหญ่ที่กูเล่นด่านฟาร์มอะกับออมอะส่วนใหญ่ไม่จะเจอแต่โอนี้แค่คือเข้าบ้านเดินเดินแบบไม่กี่ก้าวมันก็จะฮันกูตลอดเลย
โอนิจังนะ
อืมตลอดเลยเป็นเฮียก็ไม่รู้ไอ้โบเฮียเนี่ยยังไม่ไปวางเออเรายังไม่ไปวางหนังสือเดี๋ยวเอาหนังสือไปวางกับ
บาเอาหนังสือไปวาง
อ่าแล้วไม้กางเขนคนเราไปวางยังวะ
โอ้เอาไปวางแล้วไปวางมันเอาไปวางแล้วเอาหนังสือไปมึงเอาหนังสือไปใช่ปะ
โอเค ใช่กูหนังสือกับ ยู เอฟ แม่งสี่อ่ะโอ้ยเฮียคือขึ้นลงลงไอ้สัตว์มึง อารมณ์เสียเหรอหนีจากผีฮันเออจะดียังไงเนาะ
ไปกินยากันเถอะ คนละขวด
เออ
ไม่ใช่อย่างนั้น
โอเคกินแล้ว
ไป ไอ้เหี้ยเราเพิ่งออมไม่ได้นะ
อ้าวเฮียหนังสือติดบั๊กไอ้สัสโอเคหายแล้ว
เหมือนจะไม่มีอะนะไปเลยไปกันเถอะ โอ้โหผีเหี้ยแล้วเนี่ย
คุณนายเฮียน
แล้วมึงไม่มากับกูล่ะ
กูกำลังดูกล้องอยู่แล้วก็เดินเดินแบบ moonwalk ออมก็เงียบไปเลยสงสัยน็อกไปแล้วเฮียไม่ก็อ่ะเนี่ย
สงสัยสติหลุดไปแล้ว
ทำอย่างอื่นดีกว่า ไม่ก็อาจจะแดกข้าวอยู่
แดกเหี้ยอะไรตอนนี้วะไฟดับ
ไหนวะกูเปิดไหนไฟในสวิตช์ไฟอยู่ไหนนอ
เปิดแล้วเปิดแล้ว
โอ้นี่ไง
โอ้ยอย่ากดเล่นไอ้จาด
ผีจะได้โมโหไง
มึงจะเรียกผีมาทำไม
ไอ้เฮียมึงวางไม้กางเขนไว้หน้าห้องอะเหมือนมันจะกลัว
<laughs> ไม่มีรอยนิ้วมือเลยนะ
วางนี่กูก็ไม่กล้าวางเกลือในห้องเยอะเหมือนกัน
เอาอี เอ็ม เอฟ อ่ะ
ก็วางปลาไว้ในห้องแล้ว
โอเค
ไม่ใช่เหรอ
เปล่า
แล้วกล้องหายไปไหนวะ เอ้าทำไมตรงนี้จานแม่งตกวะอ้าวตรงนี้ทำไมถ้วยแม่งคว่ำหมดเลยวะ
มันเดินผ่านแล้วมั้ง เฮ้ยไปคุยกับผีป่ะ
เดินผ่านแล้วมีพลังงานสูงขนาดนั้นเลยเชียววะ งั้นกูไปค้นที่อื่นบ้างดีกว่า
คนเหี้ยอะไรอ๋อ
นี่ไงแล้วมันเข้าห้องครัวแน่เลยเมื่อกี้เนี่ยมันน่าจะเดิน
โอยจาโอยจาไปหาโอยจากัน
เพราะว่ามันเดินเข้าห้องครัวแน่เลยวะเมื่อกี้ ไม่หันแล้วเห็นไหมเห็นไหม
ไปหากรานโอยจากันเถอะ
เห็นไหมมันไม่หันแล้วเห็นไหมไม่ใช่แมวหรอกมั้ง
แน่แม่แม่
เอา <laughs> อย่ากลัวไว้ปื้ม กูยังไม่กลัวเลย
ผีมันหันมันบ่อยมากเลยอะ
จะไปกลัวได้ไงมึงมึงยังไม่เคยมึงก็มึงมาเล่นน้อยกว่าพวกกูอ่ะมึงต้องเล่นกับพวกกูอ่ะตอนนี้ใจกลายเป็นชินไปแล้วนะ
ก็กูเลิกเล่นไปเพราะว่าอยากให้มันเร้าใจไง
เกือบจะชิน เหลาใจห่าเลยนะ
อยากให้มันกลัว
ปื้มรู้ไหมการซ่อนในตู้อ่ะการซ่อนในตู้อ่ะมีโอกาสรอดมากกว่าซ่อนในห้องอีกเพราะซ่อนในตู้พอมันเปิดตู้ใช่ไหมกูจำได้ว่าครั้งหนึ่งอ่ะ
โอ้ยเชี่ย
<sighs>
มันเปิดตู้กูเว้ยแล้วกูก็
ไอ้เหี้ยกูตกใจนึกว่าผีแห่ไอ้สัส
ใครบอกว่ามันอยู่ชั้นบนวะ
มันอยู่ชั้นบน
เราลง
ชั้นสอง
อยู่ชั้นบน
มาตามมึงไม่มันเดินตามมึงออม
เออ
ไม่ตอนเราลงมาเราอยู่ชั้นสอง
ไม่ผีมันอยู่ชั้นสองเรารู้แล้วตอนนี้มันเปลี่ยนมันมันอยู่จุดสปอนคือชั้นสองออมออกมาดูหน่อย
มันอยู่ชั้นสอง ตอนแรกมันน่าจะโลมั้งมันข้างบนมันก็เลยติดลบ
ไม่หรอกกูว่าปื้มอ่ะมาเทเออ thermo อ่ะน่าจะส่องลงไปข้างล่างทะลุมากกว่าไอ้เหี้ยกูว่า thermo น่าจะส่องลงทะลุอ๋อมันอยู่ชั้นสองห้องอ่าไม่รู้อะเหี้ยแต่ผีน่ากลัวมากตั้งแต่มึงตามมันก็หันไม่หยุดเลยเหี้ย
โอ้
หันเรื่อยๆเหมือนที่เราเจอโอนี่กันอะออม
<sighs>
เหี้ยใครปา
แล้วประเด็นคือเราได้ยินเสียงมาจากห้องครัวตอนนั้น
ไม่ไม่อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนห้องครัวง่าย
โอ้
ๆมึงไปไหนมาวะไอ้เหี้ยเหมือนมึงช็อกตายฮะ
ไม่ได้ไปไหน
ทำอะไรอะ
เราแค่คิดไม่ถึงว่ามันจะหาเรานึกว่ามันอยู่ชั้นบนเรานึกว่าเราจะรอดแล้ว
กระโดดแห่กูกำลังถามเลยว่าใครโดนแห่เฮ้ยเฮ้ยไอ้ปื้มมันร้านมึงไม่ใช่เหรอกูกำลังถามเลยแล้วพอกูเปิดเข้าไปในห้องเว้ยจะไปซ่อน
อุ้ยเชี่ยแม่งปาตุ๊กตาใส่หน้ากู
<laughs> ไม่ตอนไอ้ออมเปล่าออมเปล่า
เอ้ยอ๋อมันเปล่าวะ
ก็แย่ละ
ตอนนี้ปื้มแม่งขวัญอ่อนแล้วจากอ้าวเฮียแล้วไง
สี
อ้าว
พูดไม่ให้การคำทันอีกแล้ว
่ สี
ไหนวะ
่
เฮ้ยเราเห็นคุณลุงแล้วว่าดีลุงลุงน่ากลัวเหมือนกันนะลุง
ไอ้เหี้ยปื้มอยู่หลังปื้มมาอยู่หลังปื้มมาปื้มอย่าซ่อน
มันมันลงไปข้างล่างแล้วอะ
เอาเวแล้วกูไอ้หลังกูอย่างไม่ร่า เฮ้ยเฮ้ยตามกูเหรอมันตามกูใช่ไหมตามกูใช่ไหมตามกูใช่ไหมกูไม่กลัวก็มาดิครับก็มาดิก็มาดิ
<laughs> โต ตามไม่หยุดเลยอะ เออ
ดูดูคุณลุงตามผมมาเลยดูไหม
มัน มันมาถึงห้องครัวแล้วนะ
โอ้โห
ไปหน้าห้องน้ำแล้ว
มันขึ้นแต่สี่ไม่ขึ้นห้า
เอ้ยมันกลับไปแล้วโต้โต้รอดละ
กูนะเว้ย นี่ไง
ไม่ไม่มันแวะเอ้าเอ้า
กูรอดดูนะดูนะไม่ต้องพูดมากรอดเว้ย
มันขึ้นขึ้นสี่อะไม่ขึ้น
โต้อยู่ไหนอะ
ไม่บอกกูแอบได้
ห้า
เฮ้ยใครปาอะไรหน้าห้องกูวะเหี้ยตกใจสัตว์นึกว่าผี
เอาก็มันปลา
พอไอออมขี้โม้อะมึงมา กูตกใจอีเว
<laughs>
ตกใจนึกว่าตีนเฮ้ย
โอ้
ไปแล้ว
ผีเหี้ยอะไรวะ
ว้ายไอออมแบะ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  เฮียเนี่ยผี
ตกลง ได้หลักฐานยังเนี่ย
ผีแม่งหัน ยังไม่ได้เพราะแม่งแม่งน่ากลัวเกินไป
ได้แค่ freezing อ่ะ
ฮะ
ไม่เจอเฮียอะไรก็แม่งน่ากลัวไอ้เฮียก็ก็ไม่ทันเข้าห้องแม่งก็จะหลอกกูตลอดเลยเนี่ย
แม่งเดินเต็มเลยในห้องโอ้โหกูเจอกูเจอรอยเท้าในเหี้ย
เราว่า demon
ไม่เออกูว่าโอนี่มันก็ demon สองตัวเนี่ยเฮียด่าน
โอนี้ไม่มีฟีดนะ
เออ demon แน่เลยว่ะ อาจจะเป็น
ปื้มอยู่ไหนอะปื้ม
อยู่ชั้นสอง
ปื้มอยู่ชั้นสอง
อ๋อ
ไอสัตว์ตอนแรกมันไล่ปื้มอยู่พอปื้มเลยเข้าห้องศึกไล่กูต่อคุยไอสัตว์กูอยู่สักไกลเลยไอเวีย
ตอนนี้เราอยู่กับออโต้
ไหนวะ โชว์ตัวสิ
โยนนกกระตา
อุ้ย
เฮ้
อี เอ็ม เอฟห้าเอ้ย
ย
อี เอ็ม เอฟ สี่ดูให้ดูให้เอ้ามันมาอีกแล้ว
มา
เอ้า ดู อีเอ็ม
อันเหี้ยนักหนาวะ
เอฟ ให้ อี เอ็ม เอฟ สี่อย่างเดียวเลยอะ
ใช่มันไม่ขึ้นห้า
ไม่มีห้า เอ้ยหรือว่ามันอาจจะเป็นห้าเหมือนตอนนั้นก็ได้ฮะ
ปื้มมึงมึงเจอแค่นี้ยังน้อยมึงต้องถามออมอีไอสัตว์เล่นเข้าบ้านนี้ทีแบบเข้าบ้านพวกฟาร์มทีใดแม่งน่ากลัวที่
Phantom Banshee เหรอ
แบนชีเปล่าวะแต่เราปานี่เข้าไปแล้วอะ
เออลองเอา smudge stick มาไล่ดิ
เหยื่อยูเลเปล่าวะไม่ใช่หรอกมั้ง
ไม่รู้อ่ะไม่กล้าฟันธงก็เป็น Phantom เพราะตอนนั้นที่เล่นกับออโต้เจอ Phantom อี เอ็ม เอฟ ก็ขึ้นสี่ตลอดเลย
อืม
ไม่ห้าเลย
งั้นกูฟันทอง อี เอฟ ห้าไอ้เหี้ย Phantom Banshee อ่ะเอาเหี้ยอะไรอะ
เฮ้ยมันเดินมาแล้วออมเดินให้ดูให้หน่อยมาป่ะ ออม
แต่มันไม่ขึ้นห้าสักทีอะกูไม่มั่นใจอะ
อืม อยู่ไหน มันอยู่ไหน
ดูให้อยู่เนี่ยดู อี เอ็ม เอฟ ให้อยู่
ไม่ไม่มันนะอยู่ไหนกูได้ยินเสียงมันข้างๆ
Are you old? How old are you?
กูจะถามว่าอยู่ไอ้ปื้มมันอยู่ข้างๆกูไอ้สัตว์
มันหายฮันแล้ว
เหี้ยบุย
How old are you?
ต้องมาถามในห้องปื้มถึงจะรู้
เออ ถึงมันถึงจะมันถ้าส่วน
How old are you? เอออม
<laughs> ปื้มเกิดความหวั่น ไหว
How old are you มันเขียนมันเขียน How old are you?
เขียนว่า
ไลติ้งเหรอ
How old are you?
โตขึ้นมาดิ
Demon กับ Yurei ว่ะไอ้เหี้ย
Are you here? Are you friendly?
Demon แน่เลย
Are you friendly? How old are you? Are you here?
เดมอน
Are
ว่า Demon
เราว่า
you here?
ว่ะ
เดมอน
กูกูกูบอกเลย
โต้โต้ขึ้นมาดิจะได้มาช่วยปื้ม
Are you friendly?
กำลังเดินขึ้นไป
Friendly หรือเปล่า How old are you?
อืมฮึ
Are you violent? What do you want?
ถามเต็มเลยสัตว์
<laughs> What do you want? How are you? Are you cute?
What do
<laughs>
กูลืม ของอ่ะเดี๋ยวมา
How how old are you? Are you friendly? มึงก็ขึ้นมาเร็วๆสิสัตว์
เอาอย่างนี้ปื้ม ปื้มเอาอย่างนี้เว้ยตอนนี้มันโกรธศูนย์อยู่มันไม่โกรธเลยเพื่อน
อ่า
อ่ะปื้มเดี๋ยวเราเข้าไปกับ
มันกดกูดิ
<laughs>
มันโอ้ลุงมาอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยลุง
ลุงอยู่ไหนวะ
ดูปื้มดีดูปื้มปื้มอยู่ไหนเนาะ
ลุงเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
อ๋อเรารวมร่างกับลุงอยู่ตอนเนี้ย
Are you friendly?
ปื้มถามได้เลยปื้มมันไม่รู้หรอกว่าปื้มอยู่ไหน
Are you old? Are you young?
เอ่ อ
How old are you?
ปื้มอยู่ชั้น ล่างใช่ปะ
How old are you, brother?
ปื้มอยู่ชั้นบนไหมฮะชั้นบนชั้นบนชั้นบนข้างๆห้องผีอ่ะ
เออกูชั้นสอง
แสดงว่าปื้มรอดละมั้ง
จริงเหรอ
ส่วนใหญ่มันจะลงมาหาหรือว่ามันไม่ไม่ปื้มกูมีวิธีไว้ปื้มอ๋อไอ้เหี้ยมันหันมึงกับกูอะสมองมึงกับกูเหลือศูนย์อะ
มึงมีวิธีแต่มึงไม่มาช่วยกูเลย
วิธีอะไรวะกูอ๋อใช่กูบอกว่ากูมีวิธีก็คือถ้ามันเป็น Yurei ถ้าเราปา smudge stick เข้าไปในห้องแล้วมันไม่หันเป็นเวลานานก็นั่นแหละรู้เลยว่ามันเป็น Yurei แต่ถ้าไม่ใช่ก็จำไว้ว่ามันก็คือ Demon Guy นั่นแหละ
เป็นที่เหี้ยชอบโยนของ
<laughs> ไอออกเอ้
เออ
ยเหลือศูนย์แล้วเหลือสองเฮ้ยกลับเหลือหนึ่งแล้วเพื่อนเหลือหนึ่งแล้ว
มึงเอาสมัตมาเลยไอ้เหี้ย
เดินถืออยู่จ้า
หันหนาไว้
ก็สมองมึงกับกูเหลือศูนย์อ่ะมึงจะให้ไม่หันได้อย่างไร
ทิ้งมาเลยไอ้เหี้ย
อ้าวใครปาลูกบอลลงมาวะ <laughs> เพิ่มไปไหนอ่ะเพิ่มอ๋ออยู่เท่าไหร่วะเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
สี่
อย่าไปกลัวบาทหลวงมาแล้วปาไปแล้ว
อ่าดูซิมันจะหันหรือเปล่า
แค่นั้นแหละ สักพักหนักกว่าเดิม <laughs> เพิ่มเราต้องเราต้องเกาะกลุ่มเฮ้ยไอ้เหี้ยตกใจตุ๊กตาใครปา
สักพักแม่งโมโหไอ้ ไอ้เหี้ยออม
ไอ้โคตรเลวเลยออไอ้สัตว์แล้วใครมันปาตุ๊กตาลงส้วมมันอ่ะ
เอา
<laughs> ดูดิสัตว์ตุ๊กตาลงส้วมส้วมโรมัน
<laughs> สวมโลมัน
เฮ้ยส้วมอ้าว
เฮ้ยมันหยุดหันว่ะมันหยุดหันว่ะเอาว่ะ
ส้วมโรมัน เฮ้ย Yurei ปะวะเพราะ Yurei มันจะแข็งแกร่งก็ต่อเมื่อถ้าสติเราแบบเหลือน้อยมากๆอ่ะมันจะแบบโคตร strong very fucking
แน่จริงก็หัน ดิไอเวน
<laughs> เฮ้ยเราไปเอาธูปก่อนธูปธูปธูปเอาต้องเอาธูปเพิ่มเอาเพิ่มไปเอาธูปเพิ่ม
เขียน อู้
ถ้าต่อ Spirit Box จะเป็น Demon
ลุงลุงแกโหดนะเนี่ย
มาวะ หุย มาเร็วเพิ่ม
ถ้าเป็น Ghost Orb จะเป็น Yurei
ใช่แต่ยังหา super ghost orb ไม่เจอ
โอ้โห บ้า
เฮียอยู่นอกบ้านห้าวไงถ้าออกบ้านนะมึงวิ่งรอบบ้านเลยสัตว์
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
เฮ้ย
นี่แล้วก็ถือ
เมื่อกี้มันตามเรา เรามาได้ไงวะ
เฮ้ยทำไมมันหยุดหันหน้าจังวะ
เนี่ยตอนนี้ศูนย์นานถ้าเป็นถ้าเป็นยูเรอิคือถ้าโดน smudge stick ไปทีเดียวมันก็จะหายเป็นเวลานานเขาบอกนะแต่ถ้าเป็นสปิริตคือจะหายไปแป๊บเฮ้ย อาบอลอีกแล้ว
มีเดิกป่าบอน
แล้วบอลหายไปไหนแล้ววะ
ยึดก็ได้ว่าไอ้เหี้ยไม่ต้องเอา
<laughs> ยึดไปเลย
แล้วมันก็จะเอาอย่างอื่นอีก
มีของเล่นอื่นอีกเยอะเลย
ไอสัตว์เป็นผีแล้วมึงดีไงไอเวน
มันไม่หันอ่ะลองไปปิดไฟแล้วหา Ghost Orb ไปดิ
อ้าวไฟกระพริบไฟกระพริบ
อ่ะเดี๋ยวดูกดออฟให้เอาไปปิดไปอ่ะ
อ่าได้ได้ได้ดูนะ เฮ้ยปื้มเอาอย่างนี้ไว้เพื่อน มึงถืออะไรไปวะ
ไฟฉายเพียว
เฮ้ยอ๋อปื้มอย่าเพิ่งกลับมาก่อน
ๆอะไร
กลับมามาเอากล้องแล้วเราไปตั้งที่อื่นกันไง
อ๋อ
เพื่อเพิ่มอรรถรสในการดู Ghost Orb
ตอน ตอนนี้เราอยู่ตรงหน้าจอนะอ่ะ อ่ะถ้าถ้าลูกบอลอยู่ตรงนี้เราอยู่ตรงหน้าจอโอเคนะ
ไอ้เหี้ยตัวบอกอะไรไอ้เหี้ยวะเนี่ย ตัวบอก เราควรจะไปตั้งตรงไหนดีเราควรจะไปเอ๊ะมันอาจจะอยู่แถวๆประตูไงดังนั้นเราจะต้องไปตั้งมุมตรงนู้นด้วยเห็นมุมหน้าต่างป่ะก็จะ
ปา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 เอ้ยแต่มันศูนย์นานมากเลยนะเว้ยมึงดูดิ
ตั้งมุมหน้าต่าง ก็บอกแล้วไงหรือไม่มีใครอยู่ในบ้านอ่ะออมดูด้วยนะถ้าพวกกูเข้าแล้วมันขึ้นมันก็บอกนะ
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวบอกเอ๊ะ
เออ แม่งคีโม้แน่เลยไอ้เหี้ย
ว่า
โอเคนะกูจะมึงเข้าไปปุ๊บเอา
โอ้โห
อุ้ยมาแล้ว
กูจะบอกปึ๊บเอามึงเข้าไปเดี๋ยวกูกลับไปดูก็ได้ กูยังจะเดินเข้าตามปื้มเลยเว้ย
เดี๋ยวดูกดออฟให้ว่าไฟมันดับ
เอายาหายไปไหนเม็ดหนึ่งวะไอเวน
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อ๋อไอ้เหี้ยปื้มแดกเข้าไปนี่หว่า
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ศูนย์นานมากนะอ้าวเอาเข้าไปทันนั้นแหละไอ้เหี้ยอยู่ก็โดนหันเลยเออ
โอ้ย
ดีมอนอะไรอย่างเงี้ย
หรืออาจจะเป็น demon ก็ได้นะแต่กูยังไม่ปาไอ้นี่เลย
ก็เป็นไปได้
มาปื้มมึงไม่ใส่เนี่ยหรือ
เฮ้ย
อ๋อกูอ๋อกูซื้อมาอันเดียวเหรอหรือว่าออมตายมันออมมึงมีที่ใส่หัวปะ เฮ้ยเฮียเราต้องมีอรรถรสในการวางกล้อง มองไม่เห็นควรเลย
โอ้ย
อ่าหมดแล้ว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 กูกำลังไปหาปื้ม
ไอ้ผีเวร
ปื้มอย่าไปกลัวเว้ยมึงกลัวสมองต่ำกว่ามึงอีกไอ้เหี้ย ไอ คิว ต่ำกว่ามึงอีก
ไอคิวต่ำ
กับ อี คิว สูง อ่ะกำลังเข้าไปปื้มอยู่ไหนวะ
ชั้นบน
โอเค สักพักกูเหยียบบ้านเท่านั้นแหละไอ้เหี้ยปัง อ่ะขึ้นมาแล้ว
ผีตัวนี้ทำให้กูไม่กล้าเข้าบ้าน
จะไปกลัวสิวะ
ว่าแต่ spirit box กูวางไว้ไหนวะ
ว่าแต่ spirit box กูวางไว้ไหน ตึกตึก ตึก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 หัวใจเต้น เฮ้ยอยู่ในห้องน้ำเปล่าที่มึงพูดอ่ะอ้าว
อื
เฮ้ยกูซ่อนอยู่ในห้องน้ำนะ
ม เดจาวู I have been this place before
ออมอยู่เปล่า ปื้มมัน
ไอ้เหี้ย
มันเดินวนอยู่ในห้อง ปื้มมันเดินออกมาจากห้องแล้ว ปื้มซ่อนนะ
ใช่ เดี๋ยวคราวหน้าถ้ามันทันอยู่กูจะถ่ายรูป
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ชั้นล่างห้องไอออมตาย
อ๋อกูซ่อนห้องน้ำมึงอะ ตอนแรกกูซ่อนห้องออมแหละ
<coughs> เปิดประตูกับพ่อมา ผีตัวนี้ทำให้กูเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยตก
ไปแล้วจี
โอ้
ไอ้เจ้าฮู ฮอนนาซีวีนโอให้ออนเดอร์ทรี
ไอ้ผีโง่ก็ทำฉันดูแย่
เอ้ยปื้มวางกล้องยัง
วางแล้ว
ถ้าวางแล้วเดี๋ยวกูไปดูเพราะออมไม่หายอีกแล้ว ประตูจะปิดเอง
ฮัลโหลไม่มีกดออฟ
ตาย เวนปัญญาอ่อนไม่เชื่อ
เราเห็นมันโผล่เมื่อกี้มันโผล่มารอบหนึ่งอะ
อะไรโผล่
ไม่ช่วยเข้าไปช่วยดูปื้มเลยว่ามันหายไปไหนมันติดบั๊กอยู่ในห้องไงไม่รู้อะมันเดินติดกำแพงอะ
มันอยู่ตรงไอ้ตรงที่กั้นนะเห็นปะ
เฮ้ย
อ๋อที่กั้น
มันโผล่มาจากตรงที่กั้นอะเออ
โอ้ปื้มมึงวางกล้องได้งงมากเลยเพื่อน
อ้อ
<laughs> กูมองกล้องวางอะไรเนี่ย
หันเข้าหาประตูไงกูไม่กล้าเข้าเว้ย
ว่าตอบว่า เพราะว่ามันเราต้องไปวางตรงนั้นมาเพื่อนเราอย่าไปกลัวแล้วงั้นกูจะปาสมาสติกแล้วมึงก็เข้าไปตรง ตรงนั้นนะมึงเห็นไหมมันมันไอ้มันโผล่ตรงกั้นใช่ไหมอ๋อเมื่อกี้กูไปแอบห้องน้ำอ่ะกูแอบไปตรงนั้นด้วยตรงมุมอ่ะที่มันอยู่ตรงกั้นทีหรือว่ามันมันมันเห็นมันรู้ว่ากูอยู่ตรงนั้นมันจะพยายามจะเดินทะลุประตูเอ้ยกระลุกกำแพงเปล่าวะเฮ้ยอาจจะเป็นไปได้เพราะว่ากูเห็นมันเหมือนได้ยินเสียงมันแบบมันเดินอยู่ในรอบห้องอ่ะแบบสามสี่รอบอ่ะปุ๊บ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 อ่ะอยู่ข้างหลังกูอ่ะกูก็งงไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรไม่เดินจากห้องสักทีวะ
อืม โอ้ย อืม แม่งเดินวนทำพิธีเหี้ยอะไรวะ
หรือว่ามันมันรู้ว่ากูอยู่ห้องตรงข้ามแล้วพยายามจะเดินไปแต่มันติดกำแพง
เอาเชี่ยผิดอ่ะ
เฮ้ยเหี้ย
เคียบพอยเคียบพอย
เหี้ยตก เหี้ยตกใจหมดเลยแต่ตะโกนลั่นบ้านเลยเหี้ยเฮ้ยปื้มปื้มเอามือจ่อว่างั้นนะจ่อว่างั้นนะเว้ยเปิดมันเดินผมได้ยินพอพอมันรู้สึกว่าเดินลงมากดถ่ายเลยเพราะกูเคยใช้ไงกับออมอ่ะ
วายวาย
หายไปแล้ว
มานี่สิแน่จริงออกบ้านให้ได้ดีเวน
สักพักจับแขนมึงพุ่งเข้าบ้านนี่อ่ะ
โหเกินไปผีเหี้ยนะแล้วมึงอยู่ไหนเอ้ามึงกลับไปที่รถทำไม
มาดูผีเออใช่กูควรจะเอาอันหนึ่งอ่ะกูใช่แล้วกูควรจะเอากล้องตัวหนึ่งอ่ะวางไว้ข้างล่างตัวหนึ่งใช่แล้ว
มันได้เหรอวะ
เอ้าก็วางไว้ในวางไว้ข้างล่างไงแล้วก็สมมติผีมา
เอ้า กูถ่ายประตูกูได้ interaction เฉยเลยอะ
เพิ่มพร้อมนะกูจะเข้าบ้านมึงอยู่ข้างนอกกันเลยกูจะเข้าไปวางกล้องเว้ยวางไว้ข้างล่างว่ามันเดินมาข้างล่างหรือเปล่าตอนนี้กูไม่มีไฟฉายอยู่กับตัวนะบอกแค่นั้นแหละเปิดป่าวะ
มึงต้องการอะไรเนี่ยฮะสรุป
อุ้ย
เออแล้ว spirit box กูหายไปไหนวะ
มามาวันใหม่ก็ได้
อ๋อเจอละ Are you friendly? Are you o
โอ้นี่ไงมุมดีเลย
อ่ะ dead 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 ตอบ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 
เฮ้ย
ได้แล้วเย
เย้
้
อะไรวะ
Demon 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 มันตอบ dead
demon มันตอบ dead กูไปแล้วไอ้
Spirit Box
แสดงว่าเราทายถูก
เวน ไอ้บ้านกูเผาบ้านแม่งไอ้สัส
<laughs> แล้วพักผีหนักกว่าเดิมเนี่ยไปล่าไอ้ปื้ม
โอ้
<laughs> ดีบอกแล้วต้องคุยในห้องไอ้เหี้ยแล้วทำไมมันเลิกโกรธวะนี่ไงล่าแบบไม่มีเหตุผล
<laughs> บายบายผีเวรเฮ้
ซาบูซาบูนี่ซาซาบู